สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมวาวจารุวัฒน์นะครับ วันนี้ช่อง wowfootball จะมาพูดคุยเรื่องราวของลิโอเนลเมสซี่นะครับ ผู้ซึ่งย้ายมาร่วมทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงอย่างเป็นทางการแล้วก็เปิดตัวไปเรียบร้อยเมื่อวานนี้เองนะครับ ตามเวลาในบ้านเราก็ประมาณสักสามโมงกว่าๆนะครับ เมสซี่ก็เดินทางมาที่ สนามของปารีสแซงต์แชร์กแมงก็คือปาร์คเดอแปลงนะครับ แล้วก็มีการเปิดตัวมีการสัมภาษณ์โอ้โหมากมายเลยทีเดียวนะครับความจริงกระแสของเมสซี่ก็มา สองสาม วันอย่างที่เรารู้กันนะครับ หลังจากที่มีการตัดสินใจที่มาร่วมทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงก็ทำให้ปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยได้ผลบวกกับการย้ายเข้ามาร่วมทีมของซูเปอร์สตาร์หมายเลขหนึ่งของโลกคนนี้มากมายนะครับ คนที่ติดตามในโซเชียลมีเดียต่างๆก็เพิ่มขึ้นอีกหลายเท่านะครับแม้กระทั่งวันแรกที่มีการประกาศออกมาว่าเมสซี่จะสวมเสื้อเบอร์ไหน ก็มีการขายเสื้อของเมสซี่ที่ติดหมายเลข สามสิบ ที่เจ้าตัวเลือกที่จะใส่หมายเลขนี้เนี่ยขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะครับ ก็ประเด็นหลายๆคนคงจะทราบไปแล้วล่ะครับกับการที่เมสซี่เลือกหมายเลข สามสิบ นะครับ ก็เป็นเพราะว่านี่คือเบอร์แรกครับที่เขาใช้ในการเริ่มต้นในการมาเล่นกับบาร์เซโลนานะครับ ก็แม้กระทั่งในบ้านเราครับ ร้านอาริที่เป็น ร้านที่จำหน่ายเสื้อฟุตบอลต่างประเทศเนี่ยก็โอ้มีการสั่งจองเข้ามาแบบ แทบจะหมดสต็อกเลยทีเดียวนะครับสำหรับเสื้อของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ วันนี้ก็คงจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวต่อจากนี้ไปแล้วครับ เราเห็นภาพการเปิดตัวไปแล้ว เราเห็นหลายๆอย่างไปแล้ว ต่อจากนี้ไปทั้งเรื่องราวที่ว่าเมสซี่จะลงเล่นให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงเมื่อไหร่ รวมไปถึง มาริโซโปเชตติโน่นะครับ ที่ก็ต้องใช้คำว่าเป็นหนึ่งในส่วนที่ทำให้เมสซี่ย้ายมาร่วมทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยจะใช้เมสซี่ในแบบไหน แล้วก็รวมไปถึง ทีมของปารีสแซงต์แชร์กแมงในซีซั่นนี้จะมี สิบเอ็ด คนแรกที่น่ากลัวขนาดไหน มีใครเล่นบ้าง มีการปรับกลยุทธ์ ปรับกลวิธีในแบบไหนได้บ้าง เดี๋ยวจะมาว่ากันในวันนี้นะครับ พูดถึงเรื่องของเมสซี่ก่อนครับ ว่าเขาจะลงเล่นเกมแรกให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงเมื่อไหร่ เรื่องนี้ก็มีการถามใน ตัวของเมสซี่เหมือนกันนะครับ ซึ่งเมสซี่ก็บอกชัดเจนนะครับว่าเขาเนี่ยหลังจากที่ลงเล่นในเกมนัดสุดท้าย ก็คือการพาอาร์เจนตินาคว้าแชมป์ฟุตบอลโคปาอเมริกาเนี่ยแล้วช่วงนั้นเขาก็หมดสัญญากับบาร์เซโลนาถูกไหมครับ พอจบรายการนั้นเขาก็ไม่ได้ไปซ้อมฟุตบอลเลยครับ ก็ไม่ได้ไปทำการ pre-season กับบาร์เซโลนาเพราะว่าถึงแม้ว่าตอนนั้นเจ้าตัวมีมีจุดประสงค์แล้วก็มีความต้องการที่จะต่อสัญญากับบาร์เซโลนาแต่ว่าด้วยความที่สัญญามันยังไม่เรียบร้อย ก็ยังไม่ได้เข้าไป ทำการฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมนะครับไม่ได้ไป pre-season เรียกได้ว่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเมสซี่พักผ่อนอย่างเดียวนะครับนั่นทำให้เมสซี่เองก็บอกกับสตาฟของปารีสแซงต์แชร์กแมงเหมือนกันนะครับว่าเขาเองยังต้องการเรียกความฟิตยังต้องการเตรียมตัวในช่วงของ pre-season ไปก่อนนะครับนั่นหมายความว่า สุดสัปดาห์นี้เนี่ยปารีสแซงต์แชร์กแมงจะลงสนามเจอกับสตาร์บรูกนะครับเป็นการเล่นในบ้านของพวกเขาเองด้วยก็ ไม่สามารถที่จะใช้เมสซี่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่าโอ้เพิ่งจะเซ็นสัญญากันโอเคแหละทุกอย่างลงทะเบียนเรียบร้อยแต่ว่าไม่ได้ซ้อมบอลมาเป็นเดือนเนี่ยจะให้ลงไปเลยมันก็เสี่ยงกับอาการบาดเจ็บเกินไปนะครับก็คงจะต้องให้เมสซี่ค่อยๆเรียกสภาพร่างกายขึ้นมาก่อนครับประเด็นก็อยู่ที่ว่าในช่วงเวลาเดือนนึงเนี่ยเมสซี่เองไม่ได้ซ้อมบอลก็จริงแต่ว่าเขาจะรักษาสภาพร่างกายไว้ได้ดีมากน้อยแค่ไหนธรรมดานักฟุตบอลนะครับถ้าเกิดจะ pre-season กันจริงๆแล้วเนี่ยแบบเต็มรูปแบบจริงๆก็จะมาประมาณสัก สี่ถึงหก สัปดาห์นั้นนะครับนั่นคือส่วนใหญ่ที่ pre-season กันแต่เชื่อว่าเมสซี่เองก็คงจะไม่ได้ต้องการถึงขั้นจะต้อง pre-season แบบเต็มรูปแบบนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องเรียกสภาพร่างกายให้มันกลับมาฟิตสมบูรณ์เพื่อจะไม่ให้เสี่ยงกับอาการบาดเจ็บเมื่อลงไปในสนามแล้วก็ค่อยๆขยับเพิ่มเวลามากขึ้นเรื่อยๆในการเล่นกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับถ้าถามผมตรงนี้ก็น่าจะประมาณสักสองสัปดาห์ครับเป็นอย่างน้อยที่เราจะได้เห็นเมสซี่นะครับในการประเดิมสนามกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับส่วน หลังจากนี้ไปปารีสแซงต์แชร์กแมงจะมีวิธีการแบบไหนกับการใช้ลีโอเนลเมสซี่รวมไปถึงส่วนอื่นๆของทีมนะครับผมก็มานั่งกางดูนะครับว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงชุดนี้เนี่ยสภาพทีมโดยรวม เป็นยังไงกันบ้างแล้วก็โปเชติโน่ถนัดแล้วก็ชอบวิธีการเล่นแบบไหนนะครับถ้าดูตอนนี้เนี่ยผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาของปารีสแซงต์แชร์กแมงไล่ตั้งแต่ประตูอย่างดอนนารูม่าแนวรับอย่างเซโกลามอสแบ็คขวาอย่างฮาคิมี่กองกลางอย่างไวนาดุมแล้วก็รวมไปถึงเมสซี่นี่คือขุมกำลังที่เชื่อว่ายังไงแล้วโปเชติโน่ต้องใช้แน่นอนนะครับอันนั้นโครงก็จะมีสี่คนนี้เป็นหัวใจสำคัญก่อนบวกกับตัวที่มีอยู่แล้วอันนั้นเราไล่เรียงนะครับถ้านับสิบเอ็ดคนแรกของปารีสแซงต์แชร์กแมงตอนนี้เนี่ย ผมไล่เรียงมีอยู่เก้าคนนะครับที่ถ้าฟิตสมบูรณ์แล้วเนี่ยได้ลงสนามแน่นอนนั่นคือผู้รักษาประตูอย่างดอนนารูม่าผมก็ยังเชื่อมั่นนะครับแม้ว่าผู้รักษาประตูตัวจริงแล้วก็ทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องอย่างเคเลอร์นาวาสจะยังเป็นประตูที่ไว้ใจได้แต่ว่าความสดแล้วก็สิ่งที่ดอนนารูม่าทำให้เราเห็นมาโดยตลอดครับทั้งกับการเล่นให้กับสโมสรอย่างเอซีมิลานรวมไปถึงการพาอิตาลีคว้าแชมป์ฟุตบอลยูโรตรงนี้มันน่าจะทำให้เขาสามารถซื้อใจกุนซืออย่างโปเชติโน่ได้ไม่ยากนะครับโอเคหลายช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดอนนารูม่าเองค่อยๆที่จะเรียกสภาพร่างกายกลับมาแต่ว่าถ้าฟิตสมบูรณ์เมื่อไหร่ผมเชื่อว่าตำแหน่งตรงนี้น่าจะเบียดเคเลอร์นาวาสได้นะครับส่วนตำแหน่งอื่นๆถ้าไล่เรียงไปผู้เล่น outfield นะครับแบ็คขวาแน่นอนแล้วครับเป็นปัญหาของ ปารีสแซงต์แชร์กแมงมาโดยตลอดนะครับในซีซั่นนี้ก็ดึงฮาคิมี่มาชัดเจนอยู่แล้วครับแบ็คขวาตัวสำคัญดาวรุ่ง ยี่สิบสอง ปีที่เติมเกมรุกมันมีความเร็วยังไงเป็นตัวจริงแน่นอนนะครับคู่เซนเตอร์เนี่ยเป็นสิ่งที่ น่าสนใจครับเพราะตัวหลักของปารีสแซงต์แชร์กแมงก็คือเพรสเนลคิมเพมเบ้ที่เล่นร่วมกับมาควินยอสสองคนนี้ก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของทีมมาในช่วงหลังนะครับแต่ว่าการมาของเซโกรามอสถ้ารามอสฟิตคนที่โชคร้ายหลุดไปแม้ว่าจะเป็นผู้เล่นที่ถนัดเท้าซ้ายแล้วก็เล่นเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายแบบอาชีพนะครับแต่ก็เชื่อว่าน่าจะหลุดไปครับแล้วก็โยกเอามาควินยอสไปเล่นทางซ้ายแทนเล่นกับเซโกรามอสตำแหน่งที่น่าจะเป็นปัญหาที่สุดของปารีสแซงต์แชร์กแมงก็น่าจะเป็นแบ็กซ้ายนะครับถือว่ามีแบ็กซ้ายให้เลือกหลักๆก็คือสองคนนะครับควรเบนาร์ดกับเลแวงคุกซาวาแต่สองคนเป็นสองคนที่สภาพร่างกายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับช่วงหลังนะครับ ทางด้านของเดียโลเป็นเซนเตอร์แต่ว่าถูกจับไปเล่นแบ็กซ้ายบ่อยก็ได้ออกสตาร์ตตั้งแต่เกมแรกดังนั้นตรงนี้ผมว่าเป็นตำแหน่งที่มีปัญหาที่สุดนะครับว่าโปเชติโนจะเลือกใครถ้าดูจาก ความเก่งผมยังเชื่อว่าเลแวนคุกซาว่าน่าจะดีที่สุดแต่ว่าสภาพร่างกายเป็นอีกหนึ่งปัจจัยครับที่ต้องรอดูว่าจะยังไง สิ่งที่มีปัญหาที่สุดก็คือตั้งแต่กองกลางขึ้นไปยันกองหน้านะครับปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่านักเตะ จะเลือกใช้ใครแต่ผมมองถึงปัญหามันอยู่ที่ว่าสถานการณ์ในแต่ละเกมแต่ละเกมเนี่ยคุณต้องการวิธีการเล่นแบบไหนจะเล่นเกมรุกมากน้อยแค่ไหน โปเชติโน่เป็นกุนซือที่วางแผนได้หลากหลายอยู่แล้วครับจะเล่นเป็นกองกลางอาชีพสามคนในระบบ สี่ สาม สาม ก็ได้หรือว่าถ้าเกิดอยากจะเล่นเป็นเกมรุกที่มันเน้นเกมรุกมากขึ้นก็อาจจะมีกองกลางคู่ตรงกลางสองคนแล้วก็ส่งเป็นตัวรุกยืนหลังสามประสานกองหน้าที่มีกันแบบครบครันก็เป็นได้นะครับกองกลางที่ภาษีดีที่สุดแล้วก็เป็นแกนหลักของทีมมาโดยตลอดก็คือมาโกแวรตินะครับคนนี้ก็น่าจะจับจองหนึ่งพื้นที่แน่ๆส่วนอีกคนหนึ่งก็คือนักเตะที่เพิ่งจะดึงเข้ามาใหม่นะครับด้วยการเป็นฟรีเอเจนต์เหมือนกันนั่นก็คือจอร์จิโอไวนาดุมนะครับไวนาดุมเองก็เล่นได้หลากหลายอยู่แล้วจะเล่นเป็นตัวที่จะขับเคลื่อนเกมไปด้านบนก็ได้เป็นตัวคุมจังหวะตรงกลางแบบกลางสองคนก็ได้ฉะนั้นแวรติกับไวนาดุมถือเป็นคู่กลางที่เล่นได้หลากหลายวิธีฉะนั้นสองคนนี้ผมเชื่อว่ายืนแน่นอนนะครับนอกจากนั้นพอยืนแน่นอนแล้วมันก็อยู่ที่วิธีการหมุนละถ้าเจอกับคู่ต่อสู้ที่โปเชโนต้องการ ความแข็งแกร่งเกมที่มันแน่นตรงกลางเนี่ยกลางรับก็ยังมีผู้เล่นที่ถือว่าเป็นแนวหน้าเป็นแกนหลักของทีมมาก่อนหน้านี้ก็คือเลโดปาเรเดสพร้อมที่จะลงตัวจริงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็รวมไปถึงทางด้านของเดียโลอีกคนหนึ่งเดียทางด้านของเดียโลก็ถือว่าเป็นกลางรับที่เล่นได้ดีนะครับแล้วก็ กับทีมชาติโปรตุเกสเขาเองก็เป็นตัวหลักดังนั้นตรงนี้ถ้าอยากจะเอากองกลางตัวรับมีสองคนให้เลือกหรือว่าถ้าอยากจะเน้นเกมรุกที่ผมบอกไปอาจจะหมุนมาโกเวรติลงมาเล่นต่ำแล้วก็ส่งผู้เล่นที่เล่นเกมรุกได้ดีขึ้นไปเล่นข้างบนเลยก็ได้นะครับซึ่งในตำแหน่งตรงนี้ เปแอสเชมีให้เลือกหลากหลายนะครับแต่ถ้าดูจากคนที่ได้โอกาสแล้วก็น่าจะได้เล่นแน่นอนถ้าทีมต้องการส่งตัวรุกลงก่อนคนแรกในกรณีที่เล่นคู่มิดฟิลด์ตัวตรงกลางนะครับนั่นก็คืออังเคิลดีมาเรียนะครับซึ่งดีมาเรียเองก็เป็นคนที่เล่นได้หลากหลายอยู่แล้วจะเล่นตัวรุกริมเส้นฝั่งขวาก็ได้หรือว่าจะขยับเข้ามาเล่นเป็นตัวข้างในในตำแหน่งสามมิดฟิลด์ตัวตรงกลางก็ได้ดังนั้นอยู่ที่โปเชติโน่เลยครับว่าจะวางหมากแบบไหนแต่ที่แน่ๆชื่อของเมสซี่เนย์มาร์และคิเลียนเอ็มบัปเป้เป็นสามคนที่อยู่อยู่แล้วนะครับอยู่ที่ว่าจะยืนแบบไหนเนย์มาร์จองทางซ้ายแน่นอนเอ็มบัปเป้ก็จะจองกับพื้นที่กองหน้าตัวเป้าขณะที่เมสซี่จะอยู่ทางขวาก็ได้หรือว่าจะถอยลงมาเล่นเป็น playmaker แล้วก็ส่งอังเคิลดีมาเรียลงมายืนทางขวาก็ได้ ในผังการเล่นฟุตบอลปัจจุบันเนี่ยมันก็เป็นแค่หน้ากระดาษนะครับพอถึงในสนามจริงๆแล้วการเคลื่อนที่ต่างๆมันทำได้อย่างอิสระอยู่แล้วนั่นก็คือความหลากหลายเลยครับที่โปเชติโน่มีโอกาสได้ลองแล้วก็เลือกใช้ทีมที่ดีมากๆสำหรับปารีสแซงต์แชร์กแมงชุดนี้นะครับก็ถ้าดูย้ำอีกทีนะครับจาก สิบเอ็ด คนแรกน่าจะมีประมาณสัก เก้า ตำแหน่งที่ดูแล้วน่าจะ confirm หรือว่าไม่น่าจะเปลี่ยนไปจากนี้นะครับก็อาจจะเหลือแค่อย่างที่ผมบอกไปหนึ่งเลยคือแบ็กซ้ายสองเลยคือวิธีการเล่นถ้าจะเน้นเกมรุกก็อาจจะใช้คู่ตรงกลางแล้วก็ส่งตัวรุกลงมาเพิ่มแต่ถ้าเจอกับทีมแข็งแกร่งอย่างเช่นในฟุตบอลยุโรปก็อาจจะเป็นไปได้ที่ส่งกองกลางตัวรับลงมาแล้วก็ให้สามประสานข้างบนเล่นร่วมกันก็คือเมสซี่เนย์มาร์แล้วก็คีแลนเอ็มบัปเป้นะครับนั่นคือการมาพูดถึงเรื่องราวของลิโอเนลเมสซี่นะครับจะได้ลงสนามเมื่อไหร่แล้วก็ การจัดทัพของโปเชติโน่ในทีมที่มีเมสซี่เป็นอย่างไรก็มาว่ากันในวันนี้นะครับยังไงผมฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball ไว้ด้วยนะครับแล้วโอกาสหน้าเรามาเจอเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ